ผมปราบเล็ก ช.วสันต์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.วสันต์ครับ
อยู่ที่โคราชเลย
โคราชครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่ง
พี่ในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
174 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
68 67 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้ต้องมาเจอแก่นเพชรเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
เดินเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรา มีอะไรเด็กแก้ไขวุ้ยเข้าเวทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
น้องเดียครับ
เฟรมั้ง
ชนะน็อกยก 3ครับ
ชนะน็อกไป เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
138ครับ
ก็เวทวันนี้เลย เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินโลเกิน2 ปอนด์ครับ
ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
5-6 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
35 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอพี่น้องชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ